ครับผมดีเอคอเสียครับก็ดีใจมากๆครับงานยิ่งใหญ่สมคำนับลือมากๆครับผมก็ตอนเดินก็มีเกรงๆนิดนึงครับผมตื่นเต้นที่จริงไร้อนเสียเป็นเรียนมาที่จะท่องเที่ยวที่อยากจะมาท่องเที่ยวกันใช่ครับตัวผมก็มาบ่อยครับเพราะว่ามันมีหลายๆอย่างนะมามาปุ๊บก็รู้เลยว่าตั้งใจทําธุระอะไรเนี่ยสำเร็จแน่นอนครับผมทุกสิ่งทุกอย่างไปเที่ยวับที่นี่ใช่ครับใช่จริงๆเราเป็นคนชอบช้อปปิ้งไม่นุ่น ได้อยู่ครับได้อยู่แต่แต่ก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นคร <ไป S 1> ับต้องต้องรู้ว่าตัวเองจะซื้ออะไรถึงจองจากบ้านคร <ไป S 2> ับโอคครันฝา,ากเลยครับว่าหปีครับก็คบร่อง5ปีไอคอนสยามนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับมาเที่ยวไอคอนสยามกันเยอะๆนะครับรับรองว่าทุกคนจะได้สิ่งของที่ต้องการกลับบ้านแน่นอนครับ เรื่องราวไ่เกิด้นตุยยางดาได้ครับ,รบได้ครับก่อนอื่นก็ขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับวันที่สองที่ผ่านมาเนาะผมไปได้ให้สัมภาษณ์ไปตัวผมได้รับแค่ข้อสรุปอย่างเดียวว่าเออจะไม่สัมเรื่องส่วนตัวและประกอบกับตัวผมก็ที่เห็นด้วยเป็นเพราะว่าผมแค่รู้สึกว่า,างานชั่วพนังกิจเนาะยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเลยเราก็รู้สึกว่าเออมันก็เหมาะสมดีแหละที่ที่จะยังไม่ไม่ไม่พูดอะไรก็แล้วแต่ที่จะสร้างกระแสะใดๆก็ตามที่มันจะทําให้มีเกิดการวิพากวิจารณที่ทําให้อ่าทำ ทำให้จิตใจพี่เขาเนี่ยไม่ดีนะครับก็เลยอย่างและอีกอย่างตอนนี้ก็ก็เพิ่งเลยเดือนมาได้แค่สอวันเองนะครับวันนี้พร้อมจะพูดอะไรอย่างรกับเรื่องราวความสัมพันธ์อ๋อได้แน่นอนครับได้แน่นอนตอนนี้อาจถอดูเลยว่าความสัมพันธ์ตอนนี้กับแอสตอร์อเป็นยังไงครับผมคุยกับพี่แออยู่ครับผมคืออยู่ในขั้นไหนการศึกษาปงกันเออจริงจริงเราคุย จริงๆหลังจากซีซ่ี่ทถ่ายจบเนี่ยเราก็มีคุยกันตามาภาษาพี่น้องเรื่อยๆเนานะแต่ว่าพอเรารู้สึกว่าได้ได้ยิ่งคุยกับพี่เขาเราก็ยิ่งรู้สึกว่าเออชอบพี่เขามากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าจะให้บอกถึงว่าแบบเออเซนส์ความแบบขยับความสัมพันธ์น่ะมันจากพี่กับน้องจนจนพัฒนาขึ้นน่ะถ้าให้ถ้าให้รู้สึกชัดขึ้นจริงๆก็น่าจะพิ่งก่อนก่อนงานคุณพ่อพี่ได้ไม่นานนะครับที <นะ S 2> ่ได้เขาไหมว่าแบบนอนไปคนจีบมีอ่เลยใช่ครับ ใช่ครับตอนแรกๆเราหวั่นไหมที่จะเริ่มเริ่มต้นจีบเขาอ่ะก็เคือแอทแทกซออนก็ก็หวันๆนิดหน่อยครับก็หวันๆนิดหน่อยแต่แต่เราก็เราก็พยายามในในในแบบของเราด้วยร่วมกับความได้ในครับบนในความที่เราก็เป็นเด็กที่ว่าเราเราต้องเป็นแบบโง่วแน่ก็คือแบบเออเรามีเซ็ตตรงไหนที่สุดว่าถ้าจีบไปเราเราจะแบบไม่แฮว์หรือไม่เงี้ยต้องรีโนนอไรเงี้จริงๆเราก็ก็ก็อาจจะมีกลัวกลัวแหฮวบ้างนะแต่สุดท้ายเราเราให้ ให้ความจริงใจเต็มร้อยครับถ้าแอปออนในความแอปเป็นแอปตรงไหนผมว่าเขาเทคแคร์คนอื่นดีมากๆครับพี่พี่เขาเป็นคนที่แบบใส่ใจทุกๆรายละเอียดของทุกๆคนจริงๆแล้วเราเห็นสิ่งนี้แล้วเราประทับใจในตัวพี่เขาตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกจนจน,จนถึงทุกวันนี้เราก็ยังประทับใจอยู่ครับความรัย่าง,ร,งร่วมง,งานกันในละครซีรีก์มันเกิดในกองถ่ายครับสำหรับเราผมว่าค่อยๆกันครับแล้วก็มันก็จะเริ่มค่อยๆค่อยๆชัดมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ผมมี อาการป่วยเนาะระหว่างถ่ายทำแล้วพี่เขาส่งส่งส่งข้าวมาไม่ใช่ส่งข้าวเออส่งเอามาเยี่ยมครับผมแล้วเรารู้สึกเออรู้สึกประทับใจแล้วจากนั้นเราก็เริ่มชวนค่อยๆคุยค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยวิธีการสื่อสารที่ทำให้คนรู้ตัวว่าเออนเริ่มมีความสนใจในตัวเขาคุนใช้ทำยังไงเออก็บอกตรงๆเนี่ย ไม่ได้บอกตรงๆรงไม่ได้บดกตรงๆ,งๆคือ,ค,อคือเราก็แค่พยายามเหมือนกับชวนชวนพี่เขาไปทานข้าวแล้วก็มีไปชวนไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยองผ่านด่านน้องพีใหม่ก่อนมีบ้างครับมีบ้างก็หมายถึงว่าแต่น้องปีเขาเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วครับเวลาเจอเหมือนกับน้องปีเขาเข้าได้กับทุกคนอยู่แล้วอ,อย่างไรูด้วยสนิทกันเราคิดว่าก่อนก่อนที่รู้จักเขาเรารู้จักในเขาเปลี่ยนไปเยอะไหมหมายถึงว่าสิ่งที่เราคิดไว้กับตอนที่เรารู้จักตอนเนี้ย ณตอนนี้ยังยังยังไม่เปลี่ยนนะครับเพราะอย่างที่อย่างอย่างที่บอกบอกไปเมื่อกี้ความความสัมพันธ์มันเริ่มจะชัดเจนทั้งทั้งสองคนตอบรับกันทั้งสองคนครึ่งจากก่อนงานคุณพ่อได้ได้ได้ไม่นานอย่างอย่างวันนี้ได้ง่ายคุณหนิงนี้ได้บอกแยบมัมีบอกแน่นอนครับมีบอกแน่นอนบอกว่าไงบ้างตอบเบาๆหรือไงก็ก็ตอบก็ตอบตามความเป็นจริงครับตอบตามความเป็นจริงคือตอบตามความรู้สึกใช่ตาว่าแต่แต่แถ้าขับน้ำอยากออกงานก็ ก็คุยกับยับเรื่องนี้ได้แน่นอนครับแน่นอนแรงเชียร์แรงสนับสนุนจากแฟนคลับเป็นยังไาฮหนุ่นเอาอุ่นหัวใจขึ้นไหมฮะก็ขอบคุณทุกทุกคนมากเลยครับที่มีคนคอยเชียร์คอยสนับสนุนมากมากมายขนาดนี้นะครับแล้วก็คือเราก็เป็นเหมือนกับคนธรรมดาทั้งคู่เนาะที่ที่ที่ก็ดีใจที่เหมือนกับว่าอย่างน้อยความความความชอบพอของเราสองคนมันทําให้ทุกคนยินได้อย่างอย่างเรื่องของความรักต่างวัยน้องนุ่น จะบบบออออกกไไครัััืมนเยงงง้า่ผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอะไรนะครับสุดท้ายไม่ว่าจะวัยไหนหรือหรือเพศไหนก็แล้วแต่มันมันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรถ้าเกิดถ้าเกิดเราเข้าใจกันผมว่ามันก็โอเคครับจริงจริงที่แอฟเขามีกำแพงเรื่องอายุบ้างใบด้วยความที่ตอนที่เราจีบหรือว่าโดนตัวตรงนี้ในเรื่องตัวตรงนี้มาตัวผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันวันวันแรกที่เราค่อยๆคุยค่อยๆพยายามชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า พอมาถึงวันนี้ณณนะนะวินาทีนี้ผมก็หวังว่าจะไม่มีกำแพงนั้นเหลือเลยะแครลยครับแ,แบบสดงว่าวันนี้ก็คือม่ได้สนุกสถานะว่าจะอะไรยังไงครับคือตอนเนี้ยผมพูดได้เต็มปากว่าผมผมคุยกับพี่เขาอยู่นะครับรแล้วก็เป็นคนเดียวเท่านั้นที่คุยด้วยอยู่ตอนนี้แต่ทั้งสองทั้งเราทั้งสองคนยังไม่ได้ใช้คําว่าแฟนนะครับรเพราะว่าบังเอิญว่าผมกับพี่เขามีเป็นคนที่ให้ความสำคัญเรื่องเรื่องเรื่องคำนี้มากๆนะครับผม แล้วก็แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกิดวันไหนที่เราสองคนเลือกที่จะใช้คําว่าแฟนขึ้นมาเนี่ยระยะเวลาระหว่างคําว่าแฟนไปจนถึงคําว่าภรรยาเนี่ยติดจรวดแน่นอนนะครับเพราะว่า้คือดูด่วนแผนใปขนาดนั้นเลยหรูกแน่นอนครับเพราะว่ามันไม่ใช่เราโตโตกันทั้งคู่แล้วเนาะแล้วผมก็เข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะใช้เวลากันนานขนาดนานนานขนาดนั้นเพราะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี <motiv ators> <m> ๋ยวพี <R ud> <im> ่เขาไม่รอผมอย่าขยันคือตอสองเรื่องนี้คุยกันแล้วใช่ไหม่นวันที่จะขอของแฟนวางแผนไปไหมว่าเราอยากจะทําอะไรบ้างอะไรไม่ผมว่าไม่ไม่ยังไม่มีอะไรพิเศษนะครับคิดว่าจะให้มันเรียบง่ายที่สุดแล้วก็ไม่ไม่ต้องเอิบเกลดอกอะไรมากเพราะสุดท้ายมันก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไปที่ที่ขยับสถานะเป็นแฟนกันแต่เมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าเกิดว่าจะเป็นแฟนพบกันเร็วเลยอันนี้คือพี่คนรับรู้ด้วยใช่ไหม เราเรบรู้ยากนะครับก็ก็อย่างครับอย่าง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 ครับแต่แต่อย่างหลายโมเมนต์ช่วงเวลาที่ผ่านมาคนประทับใจมากๆเกกี่ยวับอย่างช่วงงานแฟนคลับงานต่างๆนะผมรู้สึกว่าเราอยู่ก็เป็นกำลังใจและช่วยทุกอย่างครับจะทำอะไรบ้างทำดีแล้วเป็นตัวที่ให้เป็นกำลังใจที่แท้จริงครับก็เราก็แค่ทําในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเราเราสบายใจที่จะทําเราขอแค่เออ่ยืนอยู่ตรงนี้แล้ว คือจริงๆที่ที่ที่งานคุณพ่อพี่แอฟเนี่ยจริงๆผมก็อบอกว่าผมอ่ะไม่ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรขนาดนั้นนะ,ะจะเป็นญาติญาติเพื่อนๆพ,พี่เขามากกว่าที่เคอยคอยช่วยเหลือมากมายเราไปเนี่ยคือเราก็แค่เหมือนกับว่าไปเป็นกําลังใจให้ให้พี่เขาเนาะให้ให้รู้ว่าเอออย่างน้อยเนี่ยก็ถ้าเกิดหันมาก็ยังมีกำลังใจกำลังใจอยู่ตรงนี้นะครับใช่ใช่ครับเมื่อไหร่คนเลยมองว่าตรงนี้คือรักแท้พิสได้ตรงไ โอเคนะโอเคนะโอเคขอบคุณค okay ่ะขอบคุณค่ะรับชมไลเพม่อเพื่อคุณด้าบ